ก็สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวมา present นะคะ เจ้าตัวหลอด Cree XHP ห้าสิบจุดสาม นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสี limited ด้วยนะคะ ก็เป็นสีชมพูแล้วก็หลอดนะคะ เป็นหลอด limited เพราะว่าหน้าเว็บเนี่ยเขาจะเปิดเป็นการแบบ pre-order นะคะ ก็คือเขาจะไม่ได้ทำเอาไว้เยอะๆนะคะ เขาจะให้เรา pre-order หน้าเว็บแล้วก็สามารถสั่งได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสีนะคะ มันก็จะมีสีชมพู สีเทา อันนี้ฟิล์มใช้เองจะเป็นหลอด เจ็ดสิบจุดสอง นะ ลืม ลืมรีวิวเทียบกันนะคะ ไว้คลิปหน้าแล้วกันนะคะ ก็ ตัวนี้จะเป็นสีดำล้วนนะคะ แล้วซึ่งเราดูจาก อ่า เราดูจากหน้าเว็บนะคะ อ่า นี่สีดำก็เข้มสวยเชียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่ฟิล์ม ถืออยู่ตัวนี้นะคะ เป็นชมพูเลยนะคะ pink เนี่ยสวยมากๆนะคะ สำหรับผู้หญิงแบบ โอ้โห แบบเป็นไฟฉายคุณแบบ คุณใช้ไฟฉายสีชมพูแบบแล้วสว่างมากๆนะคะ อันนี้ฟิล์มเอาด้ามออกนะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวก็จริงๆก็ออกเทาแหละนะคะ คือตัวเทานะคะ ก็จะเป็นแบบสีแบบ อ่า มันแทบจะออกเป็นน้ำตาลหน่อยๆนะคะ ก็ฟิล์มรู้สึกว่าตัวสีขาวก็สวยดีนะคะ แล้วก็สีดำเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบเข้มดีนะคะ แต่ว่าชมพูเนี่ยมันเป็น feeling แบบดูดีหวานแหววอะค่ะ เราไม่ค่อยมีไฟฉายที่แบบเป็นเป็นสีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็สเปคนะคะสำหรับเจ้าหลอด Cree XHP ห้าสิบจุดสาม นะคะ สเปคนะคะ max สูงสุดอยู่ที่ สามหมื่น ลูเมนนะคะ แล้วก็ส่องไกลได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร หรือว่า หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลนั่นเองนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลนะคะ โคมเนี่ยมีให้เลือกหน้าเว็บอยู่ สอง แบบนะคะ ก็คือเป็น smoothreflector ก็คือเป็นเป็นโคมเรียบแบบที่ฟิล์มเอามารีวิวเนี่ย โคมเรียบนะคะ ซึ่ง แสงที่ได้มันจะติดพุ่ง พุ่งติดกว้างๆนิดนึง แล้วก็จะเป็น โอ พี นะคะ ซึ่งไม่ได้สั่งออกมาเทียบนะ โอ พี Orange Peel นะก็คือก็จะทำให้ตัวแสงมันกระจายออกไปมากขึ้นนะคะ ซึ่งตัวหลอด Cree XHP ห้าสิบจุดสาม เนี่ยมันมีการดีโดมออกไปแล้วนะคะ ก็เป็นเป็น แอล อี ดี ที่จะไม่มีโดมตรงกลางนะคะ แล้วก็ฟิล์มขอเน้นให้มันแบบให้มันดูพุ่งหน่อยก็เลยสั่งมาเป็นตัวนี้มารีวิวนะคะ โดยข้างนอกนะคะสีภายนอกเนี่ย ก็โอเคนะคะ แล้วก็การใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรปุ่มข้างบนเป็นการ control พัดลมนะคะ ปุ่มข้างบนเป็นการ control เปิดพัดลมนะคะ ช่วยระบายความร้อน แล้วก็ตัวนี้เป็นสวิตช์ไฟนะคะ ซึ่งเราก็กดนะคะ กดค้างไล่แสงแค่นี้นะคะ double click นะคะ อ่า triple click เป็นการเปิด strobe แค่นั้นนะคะ แต่สิ่งที่เราจะตินิดนึงนะก็คือ นะคะ สีที่อยู่ด้านในนั่นเองนะคะ เขาจะทำไม่ค่อยเรียบ ตัวนี้นะคะฟิล์มเอามารีวิวแล้วก็ขายด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ดูที่คลิปนะคะ ถ้าเป็น Manker เนี่ยเขาจะแบบบางโมเดลเขาไม่ได้ผลิตตลอดนะบอกให้เลยนะคะ ถ้าชอบก็สั่งนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยราคาหน้าเว็บเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน ใช่ไหมคะ แต่ว่าฟิล์มเอามาลดเนี่ยไม่ถึงหมื่นนะสำหรับราคาที่ไม่ได้รวมแบตเตอรี่นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ ใครที่หาตัวจบแล้วมีขนาดที่มันไม่ได้ใหญ่นะคะเดี๋ยวขอสีดำ หาตัวจบขนาดไม่ใหญ่ประมาณนี้นะคะ เนี่ยแล้วมันมีด้ามจับใช่ไหม มีพัดลมระบายความร้อนเนี่ยแนะนำเลยนะคะ Manker MK สามสิบแปด นะคะ สามสิบแปด นะคะ แล้วก็ตัวตัวแบตเตอรี่นะคะที่ใช้ได้ก็คือ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ หัวเรียบ เราสามารถที่จะซื้อของ Manker เองก็ได้นะ ซึ่งฟิล์มมีขายนะคะ แล้วก็ นะคะเป็นไซส์ปกติเลย ซึ่งเรามีแบตเตอรี่ของเราอยู่แล้ว สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ เป็นหัวเรียบปกติ เราก็ใช้ได้เลยนะคะ เราไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้มันดูแบบเออ cool cool กับไฟฉายแล้วก็เอาแบตเตอรี่ของ Manker ก็ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้ทำออกมา สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์จะเป็นไซส์ที่พอดีนะคะ อย่าไปใช้ไซส์ที่มันเสริมวงจรป้องกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวนั้นเนี่ยมันจะ เขาเรียกอะไรนะ มันจะยาวเกินไปนะ เราใช้ไซส์ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ ปกติใช้ได้เลยนะคะ มาดูรีวิวแสงกันเลยนะคะสำหรับคนที่รอชม Manker MK สามสิบแปด หลอด XHP ห้าสิบจุดสาม อยู่นะคะ โอเค รับชมแสงได้เลยนะคะ เราจะกดลงมาต่ำนิดนึง ปึ๊บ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  เนี่ยค่ะ สว่างจ้าเลยนะคะ ดูฝั่งนี้นะคะ นะคะ อันนี้คือ Cree XHP ห้าสิบจุดสาม นะคะ โอเค